ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าขวัญก็ได้ทราบว่าพี่อ๋อมป่วย แต่ว่า คือ คือไม่ไม่คิดว่า <laughs> ว่าไวอย่างเงี้ย เพราะว่าแล้วก็ทราบอีกทีนึงว่าพี่เขาก็อาการดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ก็ยังงงอยู่เมื่อวานก็ยังงงค่ะ ตอนนี้ก็ยังงง
ได้เจอได้เจอกันบ้างไหมที่ผ่านมา
เจอเจอบ้างค่ะ แต่ว่านานแล้วประมาณสิบปีได้แล้วมั้งคะ พอขวัญเริ่มทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ไม่ค่อยได้เจอใครก็ทำแต่งาน อืมแต่ว่า
ความผูกพันระหว่าง ขวัญกับพี่อ๋อมเป็น
ก็ พี่เขาก็ เป็นทั้งเพื่อนนะคะ แล้วก็เป็นทั้งพี่ที่ร่วมงานกับขวัญที่ที่เรารักแล้วก็เคารพอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่ามันเราเล่น เวลานานมากอะหลายปีละครหลายเรื่อง แล้วก็แต่ละเรื่องเราก็ลำบากด้วยกันบ้างบางอย่างพี่เขาก็ คือพี่เขาเป็นลูกผู้ชายอะค่ะเป็นสุภาพบุรุษที่ดูแลเราในฐานะที่เราเป็นน้อง เออแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ ไม่ดีก็เขาก็คอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่ะสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับพี่ชายเราบ้าง ในวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้มาส่งพี่เขา
เออ ก็ ขวัญถือว่าวันนี้เป็นเป็นอีกวันหนึ่งที่ พี่เขาปกติพี่เขาจะไปกองเขาจะไปก่อนขวัญเสมอ เนาะก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอีกก้าวหนึ่งในชีวิตของพี่เขาที่ ที่ก้าวไปเร็วกว่าคนอื่นกว่าพวกเราณตอนนี้ที่เราอยู่แต่สิ่งที่พี่อ๋อมไปเราทุกคนวันหนึ่งเราก็ต้องไปเจอกันที่จุดนั้นอยู่ดี ก็ ขอให้พี่เขาไป ไปเป็นดาวบนฟ้าที่ มองลงมาดูแลครอบครัวพี่เขา ดูแลคนที่เขาห่วงใยคนที่เขารักเพราะว่าอย่างที่เราอยู่ใกล้พี่เขาอะคือพี่เขาเป็น สุภาพบุรุษที่เขาดูแลทุกคนเลยอะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็ เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ก็คงได้เจอกัน
โอเคขวัญขอบคุณขวัญ